ต้องค่อยๆนึกชื่อไปด้วยว่า <laughs> ชื่ออะไร พิพิธภัณฑ์วัดศรีสะเกษป้าก็รอบหนึ่งแล้วตอนนี้ก็จะออกไปอีกวัดหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกัน ออกมาจากโบสถ์แล้วนะคะนี่ก็คือ
Ja, der har du alle tre.
ประตูค่ะประตูที่จะออกไปข้างนอก เจดีย์หลังนี้ก็ น่าจะเก่าแก่มากแล้ว ภาษา ภาษาลาวกับภาษาไทยนะบางตัวคล้ายกันนะแต่บางตัว ก็ไม่เหมือนกันเลยอ่านยากมาก เนี่ย หนูว่าเดอดูเซบินได้นะ
Å ja, se der, ja.
เออเดวิธีเดเดอาร์ว่าเดอาอินนะฮาน
Å.
เออด่านเฟิร์นยายยายซอเดลิงตะปูโฮเทลอีกาตา เดเยอร์ซัน
Å, ja, var det det?
นะ ป้าพยายามบอกลุงว่าเอ่อลักษณะของของพระธาตุกับ
Jo, men
พระธาตุกับกับโรงแรมที่ป้าไปพักอยู่ที่ ที่ภูเก็ตอ่ะเขาทำลักษณะคล้ายๆกันน่ะคือลวดลายอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนอยู่ในโบสถ์ในวัดอะไรอย่างเงี้ย แกก็ไม่เข้าใจหรอกตอนแรกอ่ะก็เลยต้องอธิบายให้ให้แกฟังว่าที่ฉันไม่ชอบลักษณะแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนกับ มันเหมือนกับเออเขาเรียกอะไรนะพระธาตุที่ใส่กระดูกของคนที่เสียชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะจบจากเออ เออ เออเขาเรียกเออวัด ไม่ใช่วัดสิ ยิน เวล เวลคอมทินศรีสะเกษ museum มูสิกเรียก museum
Museum.
museum เวียนเวียนเจสเวียนเจส
Vientiane.
ไหน
Vientiane.
ยาโอปปะเดเวียงจันแมนเองเงี้ยเดก็เวียงจันนะ
Jo, jo.
เนี่ย
Vientiane.
เวียนจันโอ อ่านยากมากเลยค่ะ
Men et spørsmål.
ก็ทริปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Når du er ferdig å snakke der, så.